สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูพี่อ้อยจะพาทุกคนนะคะ มาดูขั้นตอนในการลงทะเบียนนะคะ สมัครเพื่อสร้างรายได้นะคะกับแอป Thai Live กันนะคะ สำหรับใครนะที่ชื่นชอบนะคะ การสร้างรายได้จากการกดไลค์นะคะ แล้วก็กดดูคลิปวิดีโอแล้วได้ตังค์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มเติมคือการไลฟ์สดนะคะที่แอปได้ด้วยนะคะสำหรับ Thai Live ตอบโจทย์ครบหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะขั้นตอนในการลงทะเบียนสมัครกันก่อนเลยนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆน่าจะมีลิงก์นะคะของผู้แนะนำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะฝากลิงก์ของครูไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ส่วนใครที่นะคะยังไม่มีนะคะ ก็สามารถเริ่มต้นจากการดาวน์โหลดแอปได้เลยนะที่ App Store นะคะหรือ Play Store แต่ว่าตอนนี้นะคะทาง iOS ยังไม่สมบูรณ์นะคะ ก็ให้ทาง Android นะดาวน์โหลดกันไปก่อนนะคะทีนี้เดี๋ยวครูจะพาไปดูขั้นตอนก่อนเลยนะคะ ให้เราไปที่ Play Store ก่อนเลยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ พิมพ์คำนี้เลยนะคะ Thai Life App แบบนี้นะคะพิมพ์ไปเลยนะคะ พอพิมพ์เสร็จแล้วนะเพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าอาจจะมีเด้งขึ้นมาเป็น pop-up หน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆไปคลิกนะคะ ที่ตรง Thai Life ตรงนี้เลยนะคะ จะมีสีสันน่ารักมากเลยนะคะ พอคลิกเข้าไปเสร็จนะ ให้เพื่อนๆทำการกดนะคะ ติดตั้งตรงนี้เลยนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ นะเสร็จแล้วนะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวระบบนะจะทำการติดตั้งนะคะ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนะเด้งขึ้นมาเป็นคำว่าเปิดแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ไปคลิกนะคะ ตรงคำว่าเปิดตรงนี้เลยค่ะ คลิกเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วเรารอสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวระบบจะทำการติดตั้งนะคะ โอเคค่ะนะคะ เมื่อระบบติดตั้งเสร็จนะเขาจะเด้งมาที่หน้านี้นะคะ ให้เพื่อนๆทำการนะคะ คลิกนะคะ ตรงคำว่าอนุญาตแอป จากแหล่งข้อมูลนี้นะคะ ติ๊กไปเป็นสีเขียวนะ แล้วก็กดลูกศรนะคะ มุมบนฝั่งซ้ายให้กดกลับออกไปนะคะ พอกดกลับไปแล้วนะคะ เพื่อนๆนะคะ เขาก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้อีกครั้งนะ เป็น pop-up มา ให้เราคลิกที่คำว่าติดตั้งเลยค่ะ ทีนี้นะรอสักครู่หนึ่งนะคะ เมื่อระบบติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะสามารถเข้าไปใช้งานระบบได้นะคะ แล้วก็ลงทะเบียนได้ด้วยนะคะ คลิกที่คำว่าเปิดเลยนะคะ เมื่อคลิกเสร็จแล้วนะคะ ระบบก็จะพามาที่หน้านี้นะคะ ระบบว่านะคะผู้ทดลองใช้นะคะ เข้าร่วมทำภารกิจ 3 วันนะคะ แล้วก็ทำภารกิจต่อเนื่องนะคะก็อ่านดูนะคะ รายละเอียดตามนี้ แต่อันนี้ครูยังไม่โฟกัสนะคะ เดี๋ยวจะพาไปลงทะเบียนสมัครก่อน กดไปที่โอเคเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วเราก็จะเข้ามาที่หน้าระบบนะคะของ Thai Live นะคะเพื่อนๆนะคะมาทำการลงทะเบียนสมัครเพื่อสร้างรายได้กันนะคะ ตอนนี้สายฟรีนะคะก็มีนะคะ เขาให้ทดลองถึง 3 วันเลยนะคะคลิกไปที่ตรงนี้เลยนะคะ ไปที่คำว่า ของฉันตรงนี้นะคะ คลิกไปเลยค่ะ พอคลิกมาเสร็จนะคะมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาให้เราลงทะเบียนนะคะ เพื่อนๆกรอกข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ลงไปเลยนะคะเดี๋ยวครูขออนุญาตกรอกสักครู่หนึ่งค่ะ โอเคค่ะครูใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะแล้วก็ password เรียบร้อยละนะคะ password เนี่ยอาจจะเป็นภาษาอังกฤษตามด้วยอักขระแล้วก็ตัวเลขด้วยนะคะจะได้ผ่านเนาะนะถ้าเผื่อใครไม่ลงทะเบียนผ่านเบอร์โทรนะคะก็สามารถที่จะคลิกนะคะลงทะเบียนผ่านด้วยเมลก็ได้นะคะแต่อันนี้ครูนะคะลงทะเบียนผ่านเบอร์โทรศัพท์นะคะทีนี้เรากดนะคะลงทะเบียนทันทีนะคะตรงนี้นะ ตรงนี้ค่ะนะใครที่ยังไม่เคยสมัครกดตรงนี้เลยนะคะ ครูคลิกเลยนะคะ ค่ะทีนี้เขาก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะคะเป็นข้อตกลงนะคะการบริการแล้วก็นโยบายความเป็นส่วนตัวนะคะก็ให้เพื่อนๆนะอ่านดูแล้วก็นะโอเคก็กดนะคะไปที่อนุมัติตรงนี้เลยนะคะคลิกไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะให้เพื่อนๆทำการกรอกนะคะเบอร์โทรของเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวครูใส่ให้ครบเลยนะคะใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็ป้อนรหัสผ่านที่เราตั้งเมื่อตะกี้นะคะแล้วก็ใส่เหมือนกันนะคะ2ช่องนี้นะคะช่องที่1กับช่องที่2ตรงนี้ใส่รหัสให้ตรงกันนะคะแล้วก็ป้อนคำเชิญนะคะซึ่งคำเชิญเนี่ยนะคะก็คือโค้ดของคนที่แนะนำเรานะคะถ้าใครยังไม่มีเดี๋ยวครูจะฝากโค้ดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วก็นะคะเพื่อนๆก็สามารถคัดลอกมาวางที่ตรงนี้ได้นะคะ โอเคค่ะครูใส่ข้อมูลครบเรียบร้อยแล้วนะคะย้ำนะคะว่าตรงโค้ดเชิญเนี่ยถ้าเพื่อนๆนะคะคัดลอกมาได้ก็จะดีนะคะกันว่านะบางคนอาจจะถ้าพิมพ์เอาเราอาจจะพิมพ์ผิดนะคะเพราะฉะนั้นให้เราคัดลอกมาจะดีกว่านะคะเสร็จแล้วกดลงทะเบียนเข้าสู่ระบบนะคะตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆคลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วรอสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวระบบนะคะก็จะนะเด้งมาที่หน้า เรากดนะคะไปที่คลิกเพื่อเข้าเลยนะคะ โอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้นะคะนะเมื่อเรานะคะกดปุ๊บนะคะระบบจะมานะคะสำหรับคนใหม่เนี่ยจะมีหน้าเช็คอินขึ้นมาให้เราเลยนะคะให้เพื่อนๆทำการกดเช็คอินตรงนี้เลยนะคะ คลิกไปที่ตรงนี้ค่ะนะคะ นะเพื่อที่เราจะรับรายได้นะคะจากการเช็คอินในทุกๆวันนะคะอย่าลืมนะคะว่าเราสมัครเข้ามาเนี่ยเขาจะให้เราเล่นฟรี3วันนะคะแล้วใน3วันนี้ถอนเงินได้ด้วยนะเดี๋ยวครูคลิกเลยนะคะกดเช็คอินทันทีนะคะ เข้าสู่ระบบสำเร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะตรงนี้หน่อยนะคะ ตรงหน้าบัญชีนะคะตอนนี้นะคะเราจะเข้ามาที่หน้าแรกนะของ เว็บนะคะหรือว่าแอป Thai Live นะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อตรงนี้นะคะ ตรงตุ๊กตาตรงนี้คลิกเข้าไปค่ะนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นหน้านะคะบัญชีของเราทั้งหมดนะคะซึ่งก็เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวครูจะพามาดูในคลิปถัดๆไปนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราเอาวิธีลงสมัครให้เรียบร้อยก่อนนะคะเมื่อตะกี้เป็นการลงทะเบียนสมัครผ่านการดาวน์โหลดแอปนะคะแต่ถ้าเผื่อใครนะคะมีลิงก์ของผู้แนะนำแล้วก็สามารถไปคลิกที่ลิงก์ของผู้แนะนำได้เลยค่ะก็จะมีโค้ดเชิญของผู้แนะนำเด้งขึ้นไป นะคะในระบบโดยที่เราไม่ต้องคัดลอกมาวางนะคะยังไงก็เดี๋ยวลองทำกันดูถ้าติดตรงไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์นะคะไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะส่วนใครที่สมัครผ่านลิงก์ของครูนะคะครูมีห้องนะคะ ที่เป็นห้องสำหรับคนสมัครตรงนะคะสามารถกดเข้าไปแล้วก็ใช้เครื่องมือต่างๆนะคะเพื่อให้ทุกคนสามารถสร้างรายได้กันได้แบบง่ายๆสบายๆกันนะคะโอเคค่ะคลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดช่องทางสร้างรายได้หรือว่าคลิปต่อๆไปที่ครูจะเอามาลงใน YouTube นะคะสวัสดีค่ะ